อ้าว
สวัสดีครับคุณดูตอนนี้เราอยู่กับค่าย BMW S1000 นะครับ นี่เรามาดู S1000 กัน อันนี้เป็นสีใหม่นะครับ ปี 2025 ครับ เจ้าฉลาม ทำไมคนเขาเรียกโตเนาะคุณหน่อย
ครับ มันก็กลาย
อันนี้มองว่าไงครับสีเนี่ย สวยไหมสำหรับคุณคุณว่าสวยไหม มีคันเดียวนะ
ปลาทูมันก็กลายพันธุ์ไปเรื่อยนะฮะ
รอบก่อนอะไรนะที่เขามา M1000 นะ
ครับ
เดี๋ยวมาพามาดูราคาครับว่าเขาเปิดตัวที่เท่าไหร่ รอบก่อนน่าจะเป็น1.1 ล้านนะครับ ราคาว้าวมากนะครับ 1,029,000 บาทนะครับ
16 กิโลลิตร
ไหนโอ้ขออภัยครับ16 กิโลลิตร
16 16.7 กิโลลิตร
อันนี้มัน 6 ต่อ
โอ้ถ้า 6 กิโลลิตรนี่โอ
100 กิโล
้
ตายแล้ว
แทบจะไม่ขี่ไปไหนอะจอดอย่างเดียวอะ
แต่สวิงอาร์มนะ ดูบางคนเขาครับ ไหลขึ้นมาคุมกระบอกยก นั้น บางคนมันแบบยังไงเนาะแบบ safe พวกกันก้อนหินนะแปลกดี
อ่าผมไม่แน่ใจนะ อาจจะใช้เป็น ระบายเอาง่ายคือลมเข้าแล้วมันไประบายความร้อนเบรกหรือเปล่า ใช่ไหมเป็นรูไหมเป็นรูไหม
ใช่ใช่ใช่
เออคือเราขี่ไปแล้วลมมันปะทะเข้าช่องแล้วไอ้ลมอะไประบาย
aerodynamic จัดเลยว่ะ
ไประบายความร้อนเบรก
เข้าท่า เบาะ โช้คก็ให้มาเป็นโช้คไฟฟ้านะครับคนดู ดูคร่าวๆนะครับเบรกบนเป็นปั๊มมิชชินนะ ข้างล่างตีแบรนด์ตัวเองเลยครับ ข้างหลัง แลมโบ้ หน้าหลังเป็นไฟฟ้านะมาดู ชิปโรงงานนะครับ คล้ายๆกับ M1000 คันเก่านั่นแหละ ไปดูคันต่อไป อันนี้รุ่นอะไรครับคุณหน่อย1200 RT คล้ายๆรถตำรวจเนาะ
ใช่ครับ คล้ายๆรถตำรวจนำขบวนนะ
ใหญ่ดี
แถวถ้าเป็นตำรวจนำขบวนแถวต่างประเทศอ่ะ
เดี๋ยวมาดูราคากันครับเขาเปิดที่ราคาเท่าไหร่ โอ้โห
21 โลลิตร
1,390,000 บาท
อันนี้ว่าประหยัดอยู่ ถ้าใช้ความเร็วเหมาะสม
นี่11 กิโลลิตรได้ทำไมมันเครื่องใหญ่นะทำไมมันใหญ่ S1000 นะ S1000 มัน 16 กิโลลิตรนะ
อันนั้นมันเป็น อันนั้นมัน super racing มันต้องอัตราสิ้นเปลืองก็เป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่นี่แนว touring ก็จะประหยัดหน่อยนะ
โอ้
และมีลำโพงด้วยเหรอ
ใช่มีลำโพงด้วย
เป็นเหมือนแต่รถ
จอไมค์โคตรใหญ่ครับ คันรุ่นขบวนนะ ดูคันต่อไปครับ R12
อันนี้ผมไม่รู้นะผมเดานะ
ราคา 780,000กินน้ำมันที่10 กิโลลิตรทำไมมันประหยัดรถสองสูบ
อ่า
อันนี้อีกสีหนึ่งครับเขียวขี้ม้า ศัพท์เทคนิคอาจจะเรียกเขียวเฉพาะทางนะเราเอาเรียกเขียวขี้ม้าบ้านๆ ราคาคันนี้อยู่ที่ 789,000 คันนี้แพงกว่านิดนึง คันนี้แพงกว่า 9,000 บาท ในบูธก็จะมีเสื้อมาขายนะครับ ประมาณนี้ครับ เสื้อไม่ใช่เกาะนะ มีกาดนะ นี่ไม่มี อันนี้ R18 ครับ R18 TC
R18 เครื่อง1,800หรือเปล่าวะ
แต่ในกล้องมันออกมาสีม่วงๆนะแต่สีจริงมันไม่ใช่สีม่วงนะ คล้ายๆ โห เครื่องยนต์1,800ก็จะมีกระเป๋าข้างมาให้แล้วก็มีลำโพง แปลกดี ราคาคันนี้ 1,250,000 บาท กินน้ำมัน 21 กิโลลิตรนะครับ คุณหน่อยผมไปไหนแล้วคุณหน่อย อันนี้ก็อีกคันหนึ่ง 1,800 ซีซีเหมือนกันนะครับ อันนี้รุ่นอะไรคุณหน่อย R18
คลาสสิก
คลาสสิกเหรอ อันนั้นไม่คลาสสิก อันนี้คลาสสิก เออคลาสสิกจริงฮะ ราคาเท่าไหร่คันนี้990,000คันนั้นแพงกว่าเป็นล้านเลยนะคันนั้น ต่อมา นี่ยานแม่ ทำไมเขาเรียกว่ายานแม่รู้ไหม
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไม
ไม่รู้เลยถึงถาม
ไอ้ถามเซลล์เขาเนี่ย เออเซลล์เขาก็ต้องรู้ดิทำไมเขาเรียกยันไง
แนวเซลล์น่ารักไปเราไม่ถามเราอยู่กันเองเนี่ย เคยขับไหมผมขับมันแรงมากเลยนะ
ผมไม่เคยขับ
เกียร์สองอะผมเปิดปุ๊บมันยกล้ออะ
แต่มองว่านั่งแล้วมันเหมือนนั่งยานนั่งเมฆ
เฮ้ยจริงมันนุ่มจริง
เหมือนขี่ก้อนเมฆอ่ะ เป็นเขาว่านะ
เบรก เบรกโอ้โหมันโดดอะ คันนี้ราคา เดี๋ยวดูราคากันเลย 1,270,000 บาทนะครับ อัตรากินน้ำมัน 20 กิโลลิตร เฮ้ยรู้สึกว่าคันก่อนมันกิน
คือประหยัด
23 กิโลลิตรนะ อันนี้เป็นคุณเซลล์เหรอครับ
ค่ะ
มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับในรถในงานนะครับ
วันนี้เหรอ คันนี้มี จดทะเบียนพรบส่งรถฟรี
อ๋อไม่มี gift voucher อะไรไหมครับ
gift voucher ตัวนี้ไม่มีค่ะแต่ว่าตัวนี้มี
อ๋อ
แถมเป็น โก้ สองใบหรือถ้าไม่รับกระเป๋าลูกค้าสามารถรับเป็นส่วนลด5,000 บาท
อ๋อ สองตัวนี้มันต่างกันยังไงครับ
ตัวนี้มันต่างกันยังไง ตัวนี้นะคะเป็น 89 ค่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นภาษา CSA R ค่ะ
อ๋อแอฟริกันเหรอนะ
มัน 30 ค่ะ
ประมาณใหญ่กว่า
ใช่ ก็มี option มาให้ก็คือมีของแต่งมาให้เป็น part ของแต่งพวก กระเป๋าจุดยึดกระเป๋าถังข้างถังน้ำมันค่ะ แล้วก็ crash bar ล่างมาให้
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็มีอุ่นเบาะมาให้ด้วย
อุ่นเบาะนอกจากอุ่นมือมีอุ่นเบาะให้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เพิ่มเข้ามา
มีรุ่นไหนที่เปิดตัวใหม่ไหมครับตอนนี้
เปิดตัวใหม่เป็น1,300 RT ค่ะ
อ๋อ ตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรครับสีของเขาเนี่ย
อันนี้เป็นสี Blazing Blue ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นสี Option 7 จากดาวค่ะ
โอ้ สวยเนาะ อันนี้มีโปรไหมครับเนี่ย
อันนี้จดทะเบียนพรบฟรีค่ะ แล้วก็ส่งรถฟรีค่ะ แล้วก็จองในงาน
อ๋อ
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 10 ธันวานะคะ
ครับ
มี เป็นเสื้อยืดแล้วก็ถุงผ้า BM ให้
อ๋อผมเห็น BMS มี S1000 ที่จอดด้านมุมนะมันเป็นรถเจนใหม่หรือว่าสีใหม่เฉย
เป็นรถเจนใหม่
ๆอ๋อเจนใหม่แล้ว
ใช่ค่ะ เป็นโมเดลล่าสุดเลย
2025ใช่ไหม
ปี 2025 ค่ะ ก็คือ
อ๋อ
ปรับโฉมมาใหม่
ว่าเห็นมาก็ก่อนผมมาดูก็เป็น M1000 นะยังไม่วางขาย
ใช่ M พันไม่นำเข้าแล้วค่ะ
อ๋อ ไม่ <laughs> มันเป็นล้อจดทะเบียนไม่ได้เนอะ แต่ว่ามีแค่รุ่นนี้เนาะที่เปิดขาย
ใช่ค่ะ มีรถที่แบบเข้ามาล่าสุดเลย
ที่เปิดตัว อ๋อ ตอนนั้นก็เป็นเจนเก่าๆเนาะ
ก็คืออาภาษา
ฝั่งนี้นะครับมีไหมมีเจนมีตัวไหนที่เปิดตัวใหม่บ้าง
ไม่มีค่ะ
มีแค่นี้
ใช่ค่ะ อันนี้
โอเค
เปิดไปเมื่องานที่แล้ว
อ๋อครับโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ไปคุณหน่อยต่อเรา โอเคครับข้อมูลก็ขอบคุณทางคุณเซลมากนะครับ อันนี้มันเจนรอบก่อนที่เปิดตัวไปแล้วเนาะ นี่คันนี้สวยว่ะ เฟี้ยวดี F900 ราคาเท่าไหร่ F900 เนี่ย เดี๋ยวดูราคาก่อน 686490นะครับ F900 คันนี้ก็สวยนะ F900 มันต่างกันแต่ทำไมมันหน้ามันแปลกๆไง เหมือน GS ย่อส่วนเนาะ
นี่
เนาะ เหมือน GS ตัว1,200เอามาย่อส่วนตัวเล็กลงนะ
มันมีคำว่า adventure กับไม่มี adventure อันนี้ตัวมันมีคำว่า adventure ตัวนี้ไม่มี
อันนี้ตัวทำมันตัวแต่งขึ้นมาหน่อยแรงขึ้นมาหน่อยตอนนั้น 689,000อัตราบริโภคน้ำมัน 13 กิโลลิตร เรามารอบนี้เราไม่พูดถึงสเปคเครื่องยนต์นะ เราดูว่าอะไรเป็นเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย รถไฟฟ้าใช่ไหม ไฟฟ้าใช่ไหมคุณหน่อยคันเนี้ย479,000อันนี้ก็ไฟฟ้าเหมือนกัน เท่นะ แปลกดีอ่ะ859,000 บาท 800,000ว่าไงมีอะไรพูดครับคุณหน่อย ไม่พูดแล้วเหรอ อันนี้ C 400นะครับ สกูตเตอร์รุ่นใหญ่ของเขานะ C 400 F 900เหมือนกัน F 900มันหลายรุ่นนะ
อันนี้เป็น XR
อ๋อ ถ้าเป็น XR เคยเห็นพวกตระกูล เออ ใช่ แต่นั้นก็เป็นตระกูล GS มันจะ แตกต่างกัน อันนี้แบบออกแบบแนวสปอร์ต อันนั้นมันออกแบบแนวลุยเลย touring ของแท้ โอเค คลิปนี้เราพอประมาณนะครับ ต้องขออภัยจุดไหนที่พูดกระตุกกระด้างนะครับ ผิดพลาดข้อมูลผิดพลาด ต้องตัดจบคลิปแต่เพียงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ